วันนี้เรามาทำรังให้ลูกนกเขาใหม่นะครับ พอดีไม้มันล้ม เขามาทำทางตรงนี้นะครับ ขุดร่องน้ำตรงนี้นะครับ ไม้ล้มก็เลย รังมันก็ ไป ล้มไปด้วย แต่ทีนี้ ลูกนกเขาเราก็มาทำรังใหม่ให้ น่าจะ แม่น่าจะกลับมาดูอยู่ ผมแม่แม่ก็ลองใกล้ๆอยู่นี่ครับ แต่ว่าอาจจะโล่งๆหน่อยเดี๋ยวหา เห็นลูกนกเขาสองตัวนะครับ อีกน่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะ น่าจะพอจะย้ายที่ได้เดี๋ยว ขอให้ปลอดภัยนะครับ มันจำกันไม่ได้ เดี๋ยวให้เขา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปกลับไปอยู่ด้วยกันนี่แหละไม่ต้อง มาทำรังใหม่ให้ด้วยกัน รอให้แม่กลับมาดูให้พระเจ้าเติบโต